วิกฤตงบบัตรทอง ทางออกหรือปัญหาใหม่ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาประเด็นการจัดสรรงบบัตรทองได้รับความสนใจอย่างมาก จากสาธารณชน แต่ที่น่าสนใจคือมีข้อพิพาทที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับวิธีการแก้ไขปัญหา ซึ่งส่งผลต่อโรงพยาบาลและผู้ป่วยอย่างไร และที่สำคัญทำไมเราถึงต้องปฏิรูประบบสปสช.ในวันที่ 24 ตุลาคม 2568 รองเลขาธิการสปสช.ได้เผยแพร่ผลการประชุมระหว่างกระทรวงสาธารณสุข และสปสช.เพื่อหาทางออกในการจัดสรรงบบัตรทอง ซึ่งมี 6 ข้อสรุปทางออกที่จะนำเสนอบอร์ดสปสช.ในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 แต่ที่น่าสนใจคือมีข้อพิพาทที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับวิธีการแก้ไขปัญหาซึ่งส่งผลต่อโรงพยาบาลและผู้ป่วยอย่างไร แต่ที่นี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุด ทำไมเราถึงต้องปฏิรูประบบสปสช.หากระบบนี้ดีอยู่แล้ว ทำไมยังต้องปรับปรุง นี่คือคำถามที่น่าสนใจ และน่าจะมีการอภิปรายอย่างต่อเนื่อง ในการประชุมครั้งนี้ได้มีการเสนอของงบกลางเพิ่มเติม เพื่อแก้ไขปัญหางบบัตรทองที่ไม่เพียงพอแต่ที่น่าสนใจคือทำไมเราถึงต้องพึ่งพางบกลาง เพื่อแก้ไขปัญหานี้ นี่คือคำถามที่น่าสนใจ และน่าจะมีการอภิปรายอย่างต่อเนื่อง และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่มักจะพลาดการจ่ายเงินผู้ป่วย ในไม่ได้จ่ายตามราคาเรียกเก็บแต่จะจ่ายตามผลงาน โดยมีกติกาคำนวณตามคะแนน Point System เอามาจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นระบบที่ซับซ้อน และอาจทำให้ผู้ป่วยไม่เข้าใจว่าทำไมเงินจ่ายไม่เพียงพอ ในที่สุดทางสปสช.ก็ยืนยันว่าระบบสาธารณสุขจะไม่ล่ม และผู้ป่วยจะไม่ได้รับผลกระทบแต่ที่น่าสนใจคือทำไมเราถึงต้องรอจนเกิดปัญหาแล้ว แต่จะมาคุยกัน นี่คือคำถามที่น่าสนใจ และน่าจะมีการอภิปรายอย่างต่อเนื่อง คำถามสำหรับผู้อ่าน คุณคิดว่าการปฏิรูประบบสปสช.จำเป็นหรือไม่ และคุณคิดว่าทางออกที่ดีที่สุดสำหรับปัญหางบบัตรทองควรเป็นอย่างไร มาร่วมอภิปรายกันในช่องคอมเมนต์